วันนี้กันมีเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้ทรัพย์ดีๆต้องทำยังไง วันนั้นกันเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าเราจะต้องมี farming ที่ดีมี listing ที่ดี เพื่อนๆก็เลยถามกันเข้ามาว่าแล้วต้องทำยังไงล่ะ อันดับแรกนะคะ อย่าได้อายค่ะ บอกทุกคนไปเลยค่ะว่าเราเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพื่อนๆเอ่ยญาติเอ่ยพี่น้องเอ่ยคนรู้จักเอ่ยบอกให้หมดเลยค่ะไม่ต้องกลัว จริงๆแล้วอาชีพนะคะ เป็นอาชีพที่มีเกียรติแล้วก็สุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะได้ทรัพย์ อยากจะได้คนที่มีทรัพย์แล้วก็ติดต่อเราเข้ามาเนี่ยอันดับแรกเราต้องเปิดตัวก่อนค่ะ บอกให้ทุกคนรับทราบนะคะ คนรู้จักแล้วก็เพื่อนฝูงเนี่ยทราบว่าเราเป็นนายหน้า ทุกวันนี้กันก็มีเพื่อนๆนะคะ ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลยว่าอยากจะฝากขายทรัพย์ อยากจะมีเพื่อนแนะนำให้ช่วยขายนุ่นหน่อยได้ไหมมีคนหาบ้านอันนี้ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เพราะคนรู้จักเราเนี่ยเราไม่ต้องไปสร้างเครดิตใหม่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เรารู้จักเขาเนี่ยทำให้อำนาจในการต่อรองหรือว่าการคุยกันเนี่ยเขาก็จะเปิดใจกับเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะทำอาชีพนายหน้าเนี่ยก็ให้บอกเพื่อนๆแล้วก็ประกาศตัวออกไปเลยค่ะว่าวันนี้เราจะทำตอนนี้เรามีอาชีพนะคะ ที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ให้คุณทุกคนรับทราบค่ะ